สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำงานแฮนด์เมดกันนะคะ วันนี้มาทำการบูนค่ะ กลีบกุหลาบนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นกลีบกุหลาบตากแห้งแล้วนะ พัดซื้อหัวน้ำหอมมานะคะ หัวเชื้อนะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นกุหลาบก็มีนะคะ แต่อันนี้เป็นกลิ่นที่หนึ่งกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะเพื่อนๆ พัดนะคะ ฉีกสำลีแล้วค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือหัวน้ำหอมนะคะ สำลีนะคะ แล้วก็กลีบกุหลาบที่ตากแห้งแล้วเนาะ มาทำการบูนใช้เองนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ทำขายนะคะ กลีบกุหลาบที่แห้งแล้วเนาะ วันที่พัดซื้อดอกกุหลาบให้แฟนนะคะ ตากแห้งแล้วเนาะ ทีนี้พัดก็จะมา เอ่อ เทหัวเชื้อค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นหัวเชื้อลาเวนเดอร์นะคะ เพื่อนๆ พัดก็เทหัวเชื้อลาเวนเดอร์ไป เทใส่สำลีนะคะ เอาใส่ตู้เสื้อผ้านะคะ การบู การบูนทำใช้เอง ใส่ตู้เสื้อผ้าก็ได้นะคะ ใส่ในห้องนอนก็ได้นะคะเพื่อนๆ พัดก็จะใส่กลีบกุหลาบเข้าไป พัดซื้อห่อมานะคะ เป็นแบบสำเร็จแล้วนะคะ ใส่กลีบกุหลาบ แล้วก็สลับกันกับนะคะ สำลีค่ะ กลีบกุหลาบแล้วก็สำลีนะคะ การบูนทำใช้เองนะคะ งานแฮนด์เมดวันนี้นะคะ อยากเอามาแบ่งปันค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นวาเลนเดอร์ เอ่อ ลาเวนเดอร์ค่ะ เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะเพื่อนๆ พัดก็จะเอาไปใส่ในตู้เสื้อผ้านะคะ หรือใส่กับรถเราก็ได้นะคะเพื่อนๆ ทำใช้เองไม่ต้องสวยค่ะ เน้นกลิ่นอย่างเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกลิ่นที่สองนะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกลิ่นกุหลาบค่ะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆฉีดหัวน้ำหอมเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่กลีบกุหลาบที่ตากแห้งแล้วนะคะ กลีบกุหลาบที่ตากแห้งแล้ว เป็นกุหลาบแดงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่สำลีที่ฉีดน้ำหอมนะคะ เป็นกลิ่นที่สองแล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นกลิ่นกุหลาบค่ะนะคะ กุหลาบแดงนะคะ ลองทำดูนะคะ งานแฮนด์เมดนะคะ สนุกดีนะคะเพื่อนๆ ทำใช้เองค่ะ ไม่ได้ทำขายเนาะ ถ้าทำขายเราก็ผูกโบสวยๆก็ได้ค่ะ นะคะ ถ้าเราทำขายเราก็ผูกโบสวยๆเนาะ แต่อันนี้พัดทำใช้เองนะคะเพื่อนๆ สามารถผูกโบตรงนี้ขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ หอมนะคะ